เอ็นร้อยหวาย แล้วก็พังผืดในฝ่าเท้าแล้วก็ ระบุว่าไม่ใช่พิการตั้งแต่กำเนิดก็คือเหมือนจะพิการนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าถ้ายังทนทำงานต่อไปเนี่ยไม่เกิน2 เดือนเราจะไม่สามารถเดินได้ก็เลยไม่ไหวก็เลยตัดสินใจจะออกจากงานนะคะ
ทำไมกระดูกมันถึงแซมขึ้นมา แล้วก็ ทำให้หนูหายปวดหายชาเลย ก็ผ่านมา3 ปีแล้วค่ะ
ลูกเขยพาไปบ้านเขากำแพงเขาก็พาไปเที่ยวน้ำตกเขาก็ลงขึ้นเขา ลงไป เล่นน้ำที่น้ำตกกัน
ตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก
เตา ยานี้กินดีมากเลย กินได้ประมาณ2 เดือนแล้ว ขาหัวเข่าตอนนี้หายปวด กินยานี้ดีมากเหมือนปาฏิหาริย์น่ะปาฏิหาริย์จริงๆ
แหม่มค่ะทำงานออฟฟิศนะคะ ต้องนั่งเป็นเวลานานตั้งแต่เช้ายันเย็นถึงประมาณช่วง5 เดือนนะคะเกิดอาการปวดชาขาชา แล้วก็เจ็บฝ่าเท้า ทนทำอยู่แล้วก็ต่อมาก็เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนขาบวมเป่งบวมเป่งเหมือนบวมแบบบวมน้ำอะค่ะแล้วก็เกิดอาการแบบเดินยกเท้าขึ้นไม่ไหว เดินไปนิดนึงก็จะเจ็บมากจนไปตรวจอะค่ะพอไปตรวจ เขาระบุว่าเป็นเอ็นร้อยหวาย แล้วก็พังผืดในฝ่าเท้าแล้วก็ ระบุว่าไม่ใช่พิการตั้งแต่กำเนิดก็คือเหมือนจะพิการนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าถ้ายังทนทำงานต่อไปเนี่ยไม่เกิน2 เดือนเราจะไม่สามารถเดินได้ก็เลยไม่ไหวก็เลยตัดสินใจจะออกจากงานนะคะ ออกจากงานก็คุยกับทางบริษัทอะไรเงี้ยเราขอออกอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำงานผลงานดีเด่นบริษัทก็เลยบอกว่าลองหยุดพักสักเดือนหนึ่งก่อนไหมแล้วก็ค่อยกลับมาทำอีกอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่กล้ารับปากแต่ก็ว่าก็ลองดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาพักอยู่บ้านได้ 2-3 วันนะคะ มารู้จักดีบูลนะคะมีคนแนะนำให้ ก็เราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าทางโรงพยาบาลนะคะเขาก็แนะนำเราให้แค่ทำกายภาพบำบัดให้ค่ะแล้วก็ยาก็เป็นยาคลายกล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะก็เลย ลองทานดู จนผ่านไปวันที่3อาการปวดเริ่มซาลงก็เริ่มสบายใจขึ้นแต่พอวันที่4อะค่ะตอนเช้าตื่นเช้ามาเลยค่ะขาจากที่บวมเป่งเลยแฟบลงมาแฟบแล้วก็ยกแข้งยกขายกแบบยกขาได้สูงๆพับเข่าเดินคล่องงอตกใจมากนึกในใจโอ้โหยาอะไรวิเศษขนาดนี้ค่ะเราทานแค่4 วันเองแล้วก็พอวันที่5ทานอาการต่างๆหายไปหมดแบบนึกอยู่ในใจว่าทำไมยาอันนี้มันวิเศษขนาดนี้ค่ะจากที่ ตั้งใจไว้ว่าจะไม่กลับไปทำงานตอนนี้สามารถกลับไปทำงานได้แล้วอะค่ะมาเลยค่ะดีมากค่ะดีบูล confirm ค่ะ
ชื่อเล็กนะคะ เมื่อก่อนนี้มีอาการ ปวดหลัง ปวดหลังล้ามาถึงขา ทำให้ชา เวลานั่ง เข้าห้องน้ำ เวลานอน เวลาทำงาน ทุกอิริยาบถทุกท่า ปวดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ปวดจนทนไม่ไหว จนต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล อุโมงค์สแกนดูค่ะ ถึงได้รู้ว่ากระดูกเราเสื่อมไปเยอะเลย แล้วทำให้ไปทับเส้นประสาททำให้ปวด ร้าวลงขา แล้วทำให้ชา ชามากเลย ปวดมากเลย จนทำอะไรไม่ได้ จนหมอบอกว่าต้องผ่า เราก็ไม่อยากผ่าค่ะ เพราะว่ากินยาดีบูนตัวนี้กับโกเรจิน กินอยู่3ชุดค่ะ แพงแต่หายนะคะ หนูก็ลองกินดู3วันแรกหนูจะนอนไม่ได้เลย เพราะมันปวดมาก ปวดจนไม่อยากจะกินนะคะ แต่ก็ต้องกินให้หมดเพราะสั่งมาแล้ว พอกินไปได้ชุดหนึ่งอะค่ะ อาการเริ่มดีขึ้น ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็สั่งต่อค่ะ สั่งมากินอีก เพราะยังไม่หายขาด จนมากินต่อจนหมดจนครบ3ชุด หายขาดเลยค่ะ จนหมอนัดเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่ง หมอตกใจเลยว่าไปทำอะไรมา ทำไมกระดูกมันถึงแซมขึ้นมา แล้วก็ ทำให้หนูหายปวดหายชาเลย ก็ผ่านมา3ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนบัดเนี้ย ยาตัวเนี้ยค่ะ ที่หนูกินอ่ะ ตอนนี้ไม่มีอาการปวดเลยนะคะ ไม่มีเลย ไม่มี จะมีบ้างก็เป็นชานิดหน่อย ปวดนิดหน่อยตามภาษา แบบเวลาเราทำงานเยอะทำงานหนักอะไรเงี้ยค่ะ ขอรับประกันนะคะ ยาตัวเนี้ย หนูลองเอง หนูทดลองเองกินเอง หายค่ะ หายจริงๆ
ตอนแรกเป็นอาทิตย์หนึ่งเลย
เออ
แล้วที่ไม่เดินไม่ได้นะคือ3 วันน่ะเดินไม่ได้เลย นอนกลางคืนก็นอนไม่ได้ปวดมากถ้าเป็นแบบเนี้ยตายแน่ๆเลยหากินไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ต้องคลานเข้าจะไปเอาอะไรก็ต้องขยับต้องอะไร
อื
ใช้กระเถิบเอาอะไรพอกินแล้วซองแรกจากปวดนอนไม่ได้มันจะก็ยังชั่ว
ม
ที่สอง มันเดินไปไหนมาไหนได้เดินเข้าห้องน้ำเองได้เดินไปเข้าข้าวกินเองได้ทำนู่นนี่นั่นได้ พอหมดกองปุ๊บ ลูกเขยพาไปบ้านเขากำแพงเขาก็พาไปเที่ยวน้ำตกเขาก็ลงขึ้นเขา ลงไป เล่นน้ำที่น้ำตกกัน เอ้าขึ้นปีนเขาก็ได้ไม่เจ็บขาไปอยู่นู่น3 วันไปลงเล่นน้ำตกกันทุกวัน ไปปีนเขา ลงเขาขึ้นเขากับเขากัน
ครับ
อ้าวมันไม่เจ็บมันไม่เป็นน่ะมันหาย
ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูลแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้วอาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็นมันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะดิฉันประทับใจในตัวดีบูลดีบูลดีจริงๆค่ะ
รักษาเนี่ยหัวเข่าเนี่ยปวดมาหลายปีแล้วรักษาอยู่ที่ฮ่องกงก็ไม่หาย กินยาซื้อยากินก็ไม่เบา ยานี้กินดีมากเลย กินได้ประมาณ2 เดือนแล้ว ขาหัวเข่าตอนนี้หายปวด กินยานี้ดีมากอะเหมือนปาฏิหาริย์น่ะปาฏิหาริย์จริงๆ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา